ก็ สวัสดีนะครับผม FC Mobile EA Sport to the game ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตีบวกนักเตะ train มีตังก็ซื้อ ก็ซ้ำๆตัวซ้ำๆนะครับ จะตีเป็นเขียวนะ เท่าที่ผมศึกษามาฮะ เอ๊ะทำไมมัน8 ล้านอ๋อ ตกใจหมด นึกว่าราคาตก เปลี่ยนเป็นพวกพี่ๆลิเวอร์พูลไปก่อน เพิ่งเสมอมา หลักๆก็เพิ่มแรงนะครับ ตัวที่เป็นการ์ดทองแดงนะ ไม่รู้ผมเรียกถูกไหม ทำเงี้ยวนไป ก็ผมก็เสียดายอยู่นะ โฟเดนกับมาเลสที่ว่าเป็นการ์ดทองนะครับ เรา train ไป10กับ15นะ เอ้ย10กับ11ป่ะ 10นี่จะเสียประมาณ400,000นะครับ แล้วก็อีกตัวก็11ก็แสดงว่าอาจจะเสียไปประมาณ ราวๆ900,000ได้นะ ก็เกือบล้านอะ เพราะเราอยากได้การ์ดที่มันดีกว่าใช่ปะ ไม่ใช่ดีกว่า OVR สูงกว่า แล้วก็ค่า status หรือ stat ก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะ อย่างอันวาเลสตัวนี้กับ อันวาเลสที่เป็นแมนซี ชุดใหม่อะมันต่างกันนิดเดียว แต่ OVR ต่างกัน1นะ ก็เห็น ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า OVR ก็คือ มันแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงนะใช่ไหม เพิ่มเปอร์เซ็นต์การชนะสูง อาจจะโหมดใน ที่ต่อสู้กันโหมด manager โหมดอะไร PVP อย่างเงี้ยหรอ ก็ แต่ ID นี้คือไม่สนใจเลย ผมเพิ่งขาย โดกูไปนะครับ ก็ เก็บตังค์นะ ซื้อ จริงๆก็ว่าจะเอา VOR 90 ขึ้นไปก่อน อาจจะมาเลสนะครับ ไม่ก็ ตัวอื่น แต่งบอะไปๆมาคิดว่าน่าจะคันเซโล ก็เพิ่มไป อันนี้บางทีผมก็ลนนะ ลนก็คือผมไปกดอย่างนี้เลย กลายเป็น อัพผิดนะ หลักๆก็อัพเขียวก็พอครับ ไม่ต้องอะไรมาก อันนี้คือของวันนี้นะ คือผมซื้อตั้งแต่ตอนกลางวันละ เข้าเกมมาดูบ่อยๆ ก็พยายามสังเกตว่ามีคนซื้อเยอะหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนซื้อเยอะก็แป๊บเดียวได้ หรือไม่มีคนซื้อเลยอ่ะ แป๊บเดียวได้ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ก็อันนี้ผมก็ดูเขามาอีกทีนะว่าเราต้องทำนี้มันจะได้ประหยัดไปตัวหนึ่ง เพราะมันตัวเดียวมัน 120 EXP ใช่ไหม แต่ถ้าเราเอา มาบวกกันแบบนี้ เพิ่มแรง ก็จะได้ 360 EXP แต่ผมดูคนที่เขาเล่นกันเขาไม่ค่อย train เยอะนะ train 5 train 10 train 15นะ น้อยคนที่แบบจะ train 20 25เพราะมันต้องทำอย่างนี้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเขาวัดกันที่ฝีมือ แต่ของผมก็ ฝีมือไม่เก่งไง เราชอบแมนซิตี้ครับ แล้วก็ จัดเนี่ย สำหรับคนที่ชอบทีมอื่นนะก็ทำได้นะ สายฟรีสายฟรี แต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเติมกันแหละ ถ้าเติมมันจะสุดกว่าใช่ปะล่ะผมเข้าใจ ถ้าผมมีผมก็เติมนะ ตอนนี้ผมยังไม่มี หาตังค์ก่อน อาจจะเติมพาร์ทเติมอะไรอย่างงี้ เหมือนไลน์เรนเจอร์นะ แต่ไลน์เรนเจอร์อาจจะไม่เติมนะ รอเติมที่ชอบจริงๆดีกว่า ก็ทำอย่างนี้วนไปนะครับ ก็ ทำภารกิจนะ ภารกิจตอนนี้ผมก็ ต้องอัพเวล15ทั้งหมด5ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ได้3ตัวแล้วนะ ถ้าได้5ตัวมันจะได้เพชรอีก 1,500 นะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ค่อยๆทำภารกิจไปครับ ค่อยๆไต่ไป ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ก็ เล่นตัวที่ชอบอะ แค่นั้นเลย อันนี้เป็นจริงๆผมก็อยากเอา ดีอาร์ต มาแทนนะ แล้วก็ ใครวะ ดีอาร์ต กับ วอลเกอร์ แต่ตอนนั้นบาดเจ็บหรือเปล่า คือผมกะว่าเป็นแมตช์ในความทรงจำอะไรเงี้ย แมตช์แบบแชมป์อะ เป็นปีแรกที่ผมเชียร์แมนซิตี้ด้วยไง เพราะผมเพิ่งมาดูบอลปี 2021-22 แล้วนัดสุดท้าย แต่จริงๆระหว่างนั้นก็ อาจจะเดี๋ยวค่อยๆตามเก็บไปนะครับ พวกรูเบน ดีอาร์ต กับวอลเกอร์นะ แต่ตอนนี้เราเอานัดสุดท้ายก่อน ที่ลงเล่นแล้วก็ลงตัวสำรอง ลงตัวสำรองนี่ซินเชนโกเอามาแทน เฟอร์นันดินโญ่ ในเกมไม่มีครับ ในเกมเขาแก่แล้ว จะเปลี่ยนตำนานเมสซี่หรือเปล่าผมว่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็เป็นไปได้นะ เพราะแกก็อยู่มานานนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าตอนที่ผมไปคือแกเหมือนอยู่ปีสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย เจอวินิซิอุสนะเข้าไปเรียบร้อยเลย ปลดเกษียณ ผมดูอย่างบ่อยอะแมนซีอะตอนปี 2021-22 แต่พอปี 22-23 ก็ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะ บางทีเรา ไม่ว่างนะ ปีนั้นว่างจัดไง แต่เอาจริงผมว่าโอ้โหถ้านัดสุดท้ายอะ ถ้า จำชื่อไม่ได้ เจอราร์ดคุมวิลล่านะครับตอนนั้น แล้วมีคูตินโญ่ เป็นนักเตะอยู่ในทีมนะ เด็กลิเวอร์พูลเก่า ย้ายตัวมา แล้วตอนนั้นมันนำ 2-0 แล้ว แล้วเจอราร์ดก็ย้ายออกไป หมายถึงว่าเปลี่ยนตัวคูตินโญ่ออกไม่แน่ใจเพราะอะไร แล้วก็เอาคนอื่นมาลงแทนเรียบร้อยเลย แล้วแมนซีก็กลับมา3ชนะ 3-2 โอ้โห แมตช์นั้นถ้า ไม่ชนะนะ เรียบร้อย พวกพี่ๆลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แน่นอน แต่เราก็ไม่ได้ล้อเขานะครับ เจอราร์ดเขาเป็นตำนานลิเวอร์พูลนะ แต่ตอนนั้นเขาทำหน้าที่โค้ชก็ของคนละแบบกัน โอ้ไม่งั้นลิเวอร์พูลแชมป์นะปีนั้นอะปีที่ผมเชียร์ปีแรกแมนซีอะดราม่าเลย วัดกันนะสุดท้าย แต่ฤดูกาลนี้ก็ดูนะมันสูสีไงตอนนี้อาร์เซนอลเขาก็ที่หนึ่งอะตอนนั้น ก็ดูกันยาวๆนะครับ แมนซีก็ ยังไม่ลงตัวนะ เจ็บเยอะด้วย ก็ดูบอลไปด้วยเล่นเกมไปด้วย เมื่อคืนผมก็ไม่ได้ดูบอลโอ้โหตี 3ผมแบบว่ากะว่าจะไม่นอนนะตี 2ปุ๊บ หลับ <laughs> สลบเฉย ตื่นมาครับโอ้โห ไม่ทันดูบอลละ ดูไฮไลท์แทนดูไฮไลท์2รอบก็สนุกอยู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูอันนี้ อยากดูสดมากกว่า ไม่ค่อยอยากดูย้อนหลังนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ตีบวก เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตลาดมีไหม มีมาเพิ่มไหม เนี่ย มีมาเพิ่ม โอ้ ตัวนี้มันขายดีว่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนต่อคิวนะ ผมจะเปิดเสื้อ เราก็ราคาต่ำสุด บางตัวแค่12,000เองนะครับ แล้วบางทีมันมีช่วงที่ขึ้นราคาอะไรเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะมาช้าตรงนี้ วันๆไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมไหม <laughs> ไลน์เรนเจอร์กับ FC Mobile นะอยู่2เกมนะ ตอนแรกผมคิดในใจว่าผมจะเล่นนั้นดีไหม Black Clover <laughs> คิดในใจโอ้มึงเอาเวลาไหนไปเล่นวะ แต่ถามว่าแล้วก็เล่นสนุกนะ แล้วบางคนก็ อยากเล่น เข้าใจ แต่บางทีเราเล่นหลายเกมไง เราต้องเลือก ปึ๊บ นักเตะ 5 รายเวล15ไปที่ทีมก่อน ครับ พวกพี่ๆ เราจะพึ่งบารมีพวกพี่ๆ เวล10 เวล6ผมเอาโฟเดนก่อนดีกว่า โฟเด้ง โฟเด้ง เอาได้แค่10เหรอ จบละ เพิ่มแรงเลย เดี๋ยวค่อยเพิ่ม ค่อยรอเขาแจก ฝึก เลือกแล้วฝึกการฝึกนะ นี่คือเป็นคลิปการฝึกนะครับ ใครไม่มีตังค์ในเกมก็อย่าไปทำตามนะครับ มันเปลือง <laughs> ใครได้เป็นสายแบบ อะไรนะ ดวลตัวต่อตัวครับ มันไม่จำเป็นขนาดนี้นะ อุ้ย เกือบ15แล้วเนี่ย วิทการฝึก ซินเชนโก้เริ่มเก่งละ ไปให้สุด การฝึก ประมาณนี้ ผมเหลืออีกกี่ตัว เหลือ เจซุส ผมว่าผมกลัวเจซุสอะ มันจะมาตัวใหม่ กับชินเชนโก้เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ ในอาร์เซนอลใช่ไหม สโตนก็กลัวมาใหม่ เอเดอร์สันก็กลัวมาใหม่ ตอนนี้การ์ดทองอะผมกลัวมันออกมาใหม่นะ ออกมาใหม่ก็แบบที่เป็นโฟเดนอะไรอย่างงี้ ที่เป็นการ์ดใหม่ๆนะ เห็นอันนี้จะเป็นการ์ดของแบบซีซั่นก่อนอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคือยังไงซีซั่นก่อนอาจจะเป็นก่อนที่มาเป็น FC Mobile อะไรอย่างงี้เปล่า เพราะผมเพิ่งมาเล่นนะ ก็เลยกะว่าจะซื้อตัวใหม่ๆก่อนอะไรเงี้ย ชื่อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ประมาณนี้การฝึกแล้วเดี๋ยวผมดูนี้นะ ผมดูนักเตะทีมอาร์เซนอล ไปต่อ นี่นะครับก็ ผมคิดว่าการ์ดใหม่มันน่าจะมีประมาณนี้ป่ะ สี่ตัวนี้ ส่วนอันนี้เป็นซีซั่นเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่จะมาเป็น แต่มันก็ใหม่แหละมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นเนาะก็หลายเดือนแหละแต่ผมไม่แน่ใจนะ ผมว่าคิดน่าจะหลายเดือนอะแต่ก็น่าจะภายในปีนี้แหละเพราะมันเป็นเสื้อฤดูกาลใหม่นะครับ ส่วนอันนี้เจซุสมันเป็นคอปกวะ ดูง่ายๆนะครับก็ดูขอบเสื้อเอานะ เพราะว่าผมจำได้ว่าฤดูกาลที่แล้ว คอมันจะเป็นแบบว่า คอปกนะเหมือนแมนยูนะ คอปกนี่ฤดูกาลใหม่เสื้อใหม่ อันนี้คอปกนะคอปก ใช่ไหม คอปก ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมแน่ ชินเชงโก้ นี่ผมส้มแล้วนะผมไม่จำเป็นต้องซื้อละ ก็ มีคนซื้อป่ะ ส้ม ไม่มีคนซื้อนะ คือผมกลัวการ์ดออกมาใหม่แต่ก็ออกมาใหม่ก็ดีแหละแต่ก็ ขายแล้วก็ขายแล้วก็ซื้อนะ เห็นเขาว่าซาลิบาเป็นตัวที่โกงนะ ไม่ใช่โกงนี่ก็เก่งนะ พูดถึง ทีมอาร์เซนอลนะ ส่วนของผมก็ มีกี่ตัวละ1 2 3 4 5มี5ตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็5ตัวนะเดี๋ยวรอตัวที่6ตัวที่6คือในใจอะผมอยากได้มาเลสเพราะว่าผมมีอะไรนะมาเชลโนอะไรปะที่91อะเอามาเพิ่มแรงได้นะ เท่าที่คิดอะผมอยากได้ตัวที่90ขึ้นไปอะ แต่มันแพงไงโห28 26 ล้าน ผมก็เลยคิดว่าถูกสุดคันเซโร่แต่มันก็ ยังตีบวกไม่ได้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปอะ สายฟรีต้องอดทนจัด ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับก็ใกล้แล้วอีกไม่กี่ตัวนะ ใกล้แล้วฟูลทีม ชุดแชมป์ นะสุดท้ายด้วย ก็ขอบคุณเข้ามารับชมครับ